สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aerobic ครูทิ อี พี ที่ หกสิบห้า นะครับ อี พี นี้เป็นบล็อกพื้นฐานนะครับ สามสิบสอง จังหวะแบบง่ายๆนะครับ ก่อนเริ่มคลาสวันนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูทินะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ Fit Today Studio by ครูทิ แล้วก็ช่อง Aerobic ครูทิด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ Go โอเคครับ เท้าขวามาร์ทไว้ครับ เป็นบล็อกแอโรบิกระดับพื้นฐานนะครับ ที่เต้นตามได้ง่ายนะครับ ไปกันเลยครับ ย่ำเท้าไว้ขวาซ้ายขวาซ้าย ต่อเนื่องครับ โอเค สี่ สาม สอง tap forward ครับ tap ใช้ปลายเท้านะครับ แตะเบาๆ ย่อเข่าเล็กๆครับ warm up กันก่อนนะ โอเคครับ ต่อเนื่องครับ ค่อยๆยกแขนขึ้นมาครับ ยืดอกครับ สังเกตนะครับ เท้าและมือคนละด้านกันนะ ไปต่อเนื่องครับ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย กำหมัดยกศอกขึ้นมาครับ เยี่ยมครับ โอเคครับ ทุกคนครับ walk forward เดินหน้ามาเลยครับ เท้าขวา หนึ่ง สอง สาม ยก warm up ครับ ต่อเนื่อง ขออีกสี่ชุดครับ ต่อเนื่องครับ หนึ่ง สอง สาม ยกมาหน้าสี่จังหวะนะครับ ขออีกหนึ่งครั้ง โอเค tap forward ครับ tap ใช้ปลายเท้าแตะ โอเคนะครับ เหมือนเดิม ย่อเข่านิดหน่อย เยี่ยมครับ สี่ สาม สอง ขอมือหน่อยครับ ยืดอก ยืดอก ยกศอก ย่อให้เบา หายใจเข้าออกสบายสบาย โอเค ขาขวา walk forward มาครับ ต่อเนื่อง หนึ่ง สอง สาม ยก หนึ่ง สอง สาม ยก อีกหนึ่งรอบครับ โอเค side tap แตะออกด้านข้าง แตะออกด้านข้าง ขอมือครับ สวิงเบาๆ เยี่ยมมากครับ แข็งแรงขึ้น ยืดอกหลังตรงนะครับ อย่าลืมเต้นให้เป็นประจำนะครับ แอโรบิกแบบพื้นฐานง่ายๆนะครับ ตามได้ง่ายมาก เราผ่านได้ดี ไปต่อครับ ยกเข่าขึ้น ยกเข่าขึ้น เยี่ยมมากครับ ยกเข่าขึ้น โอเคสี่ครับสามสองย่ำเท้า หายใจเบาๆย่ำเท้าไว้ขวาซ้ายขวาซ้าย โอเคครับสี่สามสอง two step two step ไว้ครับ ขอมือมา เดินไปด้านไหนนะครับ เหยียดแขนไปด้านนั้น โอเคครับดันขึ้นด้านบนมือ ชูแขน ช่วงแรกเรา warm up กันนะครับ ประมาณสัก สี่ห้า นาทีนะครับ เพื่อให้ร่างกายเราพร้อมนะครับสำหรับการเต้นบล็อกในวันนี้นะครับขออีกรอบครับ ต่อเนื่อง ยอดเยี่ยมครับ up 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 อีกรอบนึงครับ ทุกคนครับ double knee double knee ยกเข่าขึ้นมาครับ ยกเข่าขึ้น อีกรอบครับย่ำเท้าไว้ ย่ำเท้าไว้ พร้อมครับ เท้าซ้ายนะครับ toe tap ครับปลายเท้าแตะ ปลายเท้าแตะพื้นย่อเข่านิดนึงดันสะโพกออกด้านข้างแขนมา มือ ต่อเนื่องไว้เลยครับยืดอกครับ เยี่ยมเท้าซ้ายพร้อมครับ walk forward ซ้ายมา เดินมาหนึ่งสองสามยกหนึ่งสองสาม up เยี่ยมมากครับ ต่อเนื่องครับขออีกสี่ชุดเลย มาต่อครับ เยี่ยมครับหนึ่งสองสามยก โอเคครับทุกคนครับเหมือนเดิมขอปลายเท้าแตะไว้แตะแตะแตะแขน พร้อมครับยกขึ้นสูงสูง four three two walk forward ขออีกสามชุดครับ อีกสองรอบครับ สุดท้ายครับ โอเค ย่ำเท้าไว้ก่อนครับย่ำเท้าไว้ ย่ำเท้าไว้หายใจสบายๆครับ พร้อมครับสี่สามสอง side tap side tap ครับ สวิงแขนเบาๆ แกว่งแขนเบาๆ แขนสูงขึ้นนะครับความสูงประมาณช่วงไหล่ โอเคครับทุกคนครับยกเข่าขึ้นมา เข่าสูงสูง up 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 ต่อครับ พร้อมนะ ทุกคนครับย่ำเท้าซ้ายไว้ ย่ำซ้ายไว้ครับ พร้อม two step two step ไว้ครับ two step ไว้ ขอมือ เต้นแบบง่ายๆนะครับเคลื่อนไหวได้ง่ายทำได้ทุกคน สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มมาเต้นแอโรบิกนะครับอย่าลืมเต้นให้เป็นประจำอีกสี่รอบครับ ก้าวยาวๆ ก้าวยาวๆ พร้อมครับ โอเค ย่ำเท้าไว้ครับ ย่ำเท้าไว้ จากนั้นให้ทุกคนแยกเท้ากว้างครับ โอเคครับมือประสานชูแขนขึ้นหายใจเข้าครับ หายใจออกเอียงตัวด้านขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลางหายใจออกเอียงด้านซ้าย ขากว้างๆไว้นะครับเข้าออกยืด ปล่อยครั้งนึงครับเข้าออกเอียง โอเคครับหันฝ่ามือเข้าหากัน กางแขนกว้างๆครับยืดอก จากนั้นนะครับ ขมวหน้าท้องโก่งหลังหายใจเข้าลึกๆกางแขน หายใจออกครับโก่งหลังขอหันข้างดูยืดอก โก่งหลัง หายใจเข้า เป่าออกครับ โอเคกางแขนกว้างๆครับ จากนั้นทุกคนเอียงตัวนะครับ สลับด้านครับขวาซ้าย มาต่อครับเข้าออกเอียง อีกครั้งครับยืดเหยียดด้านข้างลำตัว เยี่ยมมากครับกระดกปลายเท้าขวาขึ้นครับหายใจเข้าจากก้มตัวลงยืดอกหลังตรงไว้นะครับ สลับด้าน โอเคครับสลับด้านครับ ต่อเนื่องครับ โอเคครับพับขานะครับด้านซ้ายขึ้นมา ตัวตรงหลังตรงสลับด้านครับเท้าขวาตึงๆหน้าขานิดนึงนะครับค้างมาแป๊บเดียว ขออีกรอบนึงครับ พร้อมครับ โอเคครับพร้อมแล้วครับย่ำเท้าไว้ครับ ย่ำเท้าไว้ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงเต้นบล็อกนะครับ พร้อมครับ หายใจนุ่มนวล ท่าแรกในบล็อกครับสี่ สาม สอง easy walk easy walk หรือ V step นะครับ ก้าวเท้าเป็นรูปสามเหลี่ยมขวาซ้ายขวาซ้ายโอเคนะครับ ปลายเท้าอยู่แนวเดียวกันอย่าลืมย่อเข่าเล็กๆต่อครับ ต่อเนื่อง ยอดเยี่ยมมากครับขวาซ้ายขวาซ้าย ท่าต่อไปจำท่าตอนวอร์มได้ไหม toe tap ครับปลายเท้าแตะ ปลายเท้าแตะย่อเล็กน้อย ใส่แขนได้เหมือนตอนวอร์มเลยครับ พร้อมครับสี่ สาม สอง walk forward เดินมาแล้ว มาแล้วยกเข่าครับ ต่อเนื่องครับ หนึ่ง สอง สาม ยก ไปต่อเนื่องครับ walk forward มา ยาวไป หนึ่ง สอง สาม ยก อีกสองชุดครับ อีกหนึ่งรอบครับทุกคน จากนั้นครับ walk three knee step touch ครับ four three two walk ซ้าย ยกเข่า สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ walk ขาขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่องแปดไว้ในใจ walk ซ้าย หนึ่ง สอง สาม ยก step touch โอเคนะครับ easy walk ครับ ขอกลับมาท่าแรก ย่อเข่าเล็กน้อย ขออีกสี่เที่ยวครับ หายใจสบายๆ ท่าที่สองพร้อม ปลายเท้าขวาแตะ มือ ถ้ายังไม่ทันมือนะครับ เอาเฉพาะขาก็ได้นะครับ แตะสบายๆ พร้อมนะ สี่ สาม สอง walk three knee ขอ walk และยกเข่าสามครั้ง step touch ไว้ walk ซ้าย ยกเข่าสาม step touch ไว้ ขออีกสองชุดครับ walk ขวา ยกเข่าสาม step touch กลับมาจุดเดิมนะครับ อย่าลืม walk ซ้าย หนึ่ง สอง สาม ยก step touch ไว้ ทุกคนครับ easy walk four three two one toe tap ขอมือ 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 เยี่ยมมากครับ walk three knee ยกเข่า ต่อเนื่องไว้นะครับ step touch walk three knee หนึ่ง สอง สาม ยก ยก step touch ขอแบบนี้อีกสองรอบครับ เดินมา อีกหนึ่งรอบ พร้อมครับ walk three knee หนึ่ง สอง สาม ยก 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 ทุกคนครับ easy walk สองมา four tap four three two walk three knee ยกเข่าสาม step touch ไว้ walk three knee ได้นะครับ step touch ไว้ กลับมาท่าแรกครับ easy สอง tap สี่ สี่ สาม สอง walk three knee ยกเข่า step touch อีกรอบนะครับ walk three knee โอเคครับทุกคน ขออย่างละเที่ยว easy ขวา tap walk ขวา ยกเข่าทันนะครับ step touch ไว้ โอเค Step touch basic ครับ ให้ทุกคนนะครับ double knee ไว้ก่อน double knee ไว้ double knee ไว้ step touch ขอกลับมาท่าเดิมด้านขวาก่อนนะครับ พร้อมนะ easy walk หนึ่งครั้งนะครับ พร้อม easy walk หนึ่ง แตะหน้าสอง แล้ว walk ขาขวายกเข่าสามครั้ง อ่า ผมยังขอด้านเดิมก่อนนะ พร้อมนะครับ ให้ทุกคน double knee ไว้ก่อนครับ double knee ไว้ก่อนตามมา แล้วเบรกไว้ step touch ครับ รอบนี้ใส่แขนด้วยนะจำได้ไหมอย่าลืมตอนแตะด้านหน้ายกศอกยกศอก พร้อมครับ easy ขวา toe tap walk ขวา three knee step touch เลยครับ โอเคไหมครับ เริ่มได้แล้วใช่ไหม ขออีกรอบนะครับ double knee ไว้ก่อน double knee ไว้ก่อนครับ double knee ไว้ step touch ครับ อ่า เรายังเต้นด้านเดิมด้านขวานะครับ พร้อม สี่ สาม easy walk หนึ่งครั้ง two walk ยก step touch เห็นไหมฮะ นึกจังหวะนึกท่าในใจ ทุกคนครับ ขอออกด้านนี้เลยนะ easy ซ้าย แตะซ้ายขวา walk ซ้าย ยกเข่า สาม สอง หนึ่ง โอเค ตอนนี้มันจะออกสลับด้านกันนะครับ ผมจะอยู่ที่ท่านี้ไว้ก่อนนะ พอไว้ก่อนครับ ใส่แขนสวยๆ จัดระเบียบร่างกายให้แข็งแรงไว้ครับ พร้อมครับ สี่ สาม สอง easy ขวา toe tap ปลายเท้าแตะ walk one two three นี่ นี่ step touch โอเค เท้าซ้ายครับ สี่ สาม สอง easy ซ้าย แตะซ้าย walk ซ้ายมา แขนจะพันกันนิดหน่อยไม่เป็นไร step touch เทคนิคง่ายๆนะครับ easy ขาไหน เราแตะเท้านั้นก่อน go หนึ่ง สอง สาม สี่ แตะ แตะ โอเคไหม step touch easy เท้าไหน แตะเท้านั้นแล้วก็ walk เท้านั้นนะครับ พร้อม easy ซ้าย แตะซ้าย walk ซ้าย ยกเข่า step touch ครับ เยี่ยมมาก เพื่อความชัวร์ ขออีกสองรอบ ฟังเพลง let's go มา เดินหน้ามา step touch ครับ เยี่ยม รอบสุดท้าย สี่ สาม สอง easy ซ้าย toe tap walk forward เดิน ยกเข่า step touch ครับ โอเค เก็บไว้ก่อนนะครับ สิบหก จังหวะแรกเยี่ยมมาก ท่าต่อไป step kick ก้าวแล้วเตะ ก้าวแล้วเตะ กำหมัดงอศอกครับ ยืดอก เวลาเตะล็อกหัวเข่านะครับ ไม่สะบัดแรงนะ โอเคครับ step kick step kick งุ้มปลายเท้าไว้ ยอดเยี่ยมครับ step kick ย่ำย่ำ พร้อมครับสี่ สามเปลี่ยนทิศทาง step kick L หันออกข้าง เป็นรูปตัว L ครับเตะด้านหน้า เตะด้านข้างหันกลับสังเกตเวลาเตะนะครับตัวอย่าให้เอ็นอย่างนี้นะตัวตรงไว้ ขออีกสี่ชุดครับ มาเลยเหรอ อีกสามชุด ต่อเนื่องครับก้าวเตะย่ำย่ำก้าวเตะย่ำย่ำท่องจังหวะไว้ในใจท่าต่อไป Baby Mambo ทุกคนได้อยู่แล้ว Baby Baby ครับลงน้ำหนักเบาๆ Baby เยี่ยมมากครับเหยียดแขน ยืดอก Baby ครับขวา ซ้ายต่อครับ รอบสุดท้าย ทุกคนครับกลับมา step kick L หันด้านมือนะครับตามที่ผมชี้นะ step kick L ก้าวเตะก้าวแล้วเตะย่ำย่ำก้าวแล้วเตะย่ำย่ำ ทุกคนครับ Baby Mambo ขวา March Baby March Baby ครับ รอบสุดท้าย โอเค step kick L หันนี้นะทางขวา อีกหนึ่งรอบ Baby ขวา March อีกหนึ่งเที่ยวครับ step kick L ขอสองชุดก่อนนะครับ เยี่ยมมากครับ Baby Mambo ยืดอก March อีกเที่ยวเดียวแน่นอนครับทุกคนครับอย่างละหนึ่งชุด step kick หันนี้นะ Baby สวยงามครับไปต่อเลย kick ก้าวเตะย่ำย่ำ Baby Mambo ครับ ต่อเนื่องเลย Baby Mambo ครับ รอบสุดท้าย Baby Mambo ครับ โอเคทุกคน Double Tap ขอมือหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนข้างกันนะครับ Step kick ด้านซ้าย Baby ซ้ายโอเคนะครับ พร้อมครับขออีกเที่ยวหนึ่ง Double tap ไว้ก่อน แข็งแรง อ่า หายใจสบายๆพร้อมครับขออีกรอบ March ซ้ายไว้พร้อม step kick L เลย Baby ซ้าย Step kick หันข้าง ท่องจังหวะไว้ในใจ อีกสองชุดครับก้าวเตะย่ำย่ำก้าวเตะย่ำย่ำแขน รอบสุดท้าย Baby Mambo อ่า มาร์ทโอเคไหมครับ จำท่าแรกได้ไหม พร้อมนะครับ ย่ำเท้าไว้ ท่าแรกนะครับ easy walk toe tap walk forward three knee แล้วก็ต่อด้วย step kick L มาเร็ว ย่ำเท้าไว้ก่อนครับ ยืดอกหลังตรง พร้อมครับ ข้างซ้าย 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 let's go tap walk three knee ยกเข่าถอยหลังตรงนี้ step kick L หันมา baby ขวา ทุกคนครับ mambo ไว้ก่อน โอเค ไปทีละซี่ก่อนนะครับ ง่ายมากๆ mambo basic ครับ mambo basic ไว้ เท้าขวา four three two easy ขาขวาแตะสะโพกเดิน หนึ่ง สอง สาม ยก ยก kick L ตามมือ baby mambo มาร์ท mambo basic โฮไว้ก่อน โฮไว้ก่อน พร้อมนะครับ ขอซีกเดียว อีกสักเที่ยวเดียวพอ พร้อม four three two easy ครับ toe tap walk three knee เดิน step kick L นึกท่านึกทิศทางไว้ด้วยครับ โอเค Mambo Basic เยี่ยมมากครับ พร้อมครับ ต่อเนื่อง สองข้าง รวมกัน สามชุด โอเค four three two easy toe tap ปลายเท้านะครับ แตะ ยกเข่า step kick L baby mambo ต่อนะครับ easy ซ้าย tap เดิน ยกเข่าสามสมาธิ kick L baby mambo รอบแรกผ่านครับ easy ขวา สะโพกหน่อยเร็ว เดินมาหน้า ยกเข่า step kick L หันตามมือ baby mambo เยี่ยม ไปต่อ tap walk three knee step kick L หันด้านนี้นะ baby ต่อครับ easy ขวา tap walk kick L ด้านหน้าก่อน แล้ว baby ต่อครับ easy ซ้าย tap มา walk forward three knee ถอย step kick L baby mambo ครับ โอเค ทุกคนเบรกก่อน เห็นแล้วใช่ไหมฮะ แน่นอนฮะ baby mambo นะครับ หลายท่านเต้นประจำแล้ว ถ้าหมุนได้ก็ลองหมุนดูนะครับ แต่ครูไม่หมุนนะ ทุกคนครับขอมือหน่อย กระดกปลายนิ้วมือไว้ เปิดฝ่ามือมาด้านหน้า ยืดอก หายใจเข้าออก เยี่ยมครับบิดสะโพกนิดนึง ต่อเนื่อง บิดเอว บิดสะโพก หายใจสบายๆเดี๋ยวเราจะรวมบล็อกกันเหมือนเดิมนะครับ สามชุด ต่อเนื่อง four three two go tap walk three knee kick L baby mambo ซ้ายใครหมุนได้หมุนเลยนะฮะ easy tap walk forward ยกเข่า kick L baby mambo ครับ ไปต่อนะครับ easy ขวา สะโพกมา เดินหน้าง่ายๆเลยครับบล็อกง่ายมาก step kick L ก้าวเตะย่ำย่ำ baby mambo come on easy toe tap walk three knee แข็งแรงครับ kick L baby mambo ครับ ง่ายๆเพลินๆ burn ได้ดี ไปต่อ สะโพกและแขนเดิน หนึ่ง สอง สาม ยก kick L baby mambo ครับ go go มา เดินยาวๆ ยกเข่าสูงๆ kick L baby mambo ครับ โอเค โอเค mambo basic ครับ ขอมือ ขอมือ หายใจเข้าออกสบายๆ ยืดอกครับ ยืดอกครับ โอเคครับ มือ รอบนี้นะครับ เช่นเดิมนะครับ คุณครูจะไม่บอกท่าอาจจะแอบบอกนิดๆนะ ให้ทุกคนฟังจังหวะเสียงเพลงแล้วไปด้วยกัน ทดสอบความจำยังไม่ไป หายใจเข้าออก ค่อยๆลดแขนลงมาครับ บิดเอว พร้อมครับ จำเองนะ ฟังเพลง Let's go มา จะหลงจะลืมช่างมันนะครับ ให้เราได้ทดสอบความจำไปพร้อมกับจังหวะเสียงเพลง ไปต่อเร็ว อัพ มา ยังไงต่อ นึกท่าไปด้วยนะ ไปต่อครับ สะโพกสวยๆเร็ว มา ยังไง ยืดอกหลังตรงไว้นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ขาพันแขนพันกันนิดหน่อยไม่เป็นไร ฮึบ เยี่ยมครับ ขออีกรอบขออีกรอบ ไม่บอกท่านะ โอเค เอาชนะความจำให้ได้ครับ ต่อครับ go มา เดิน ยอดเยี่ยมมากครับ ทุกคนครับ step touch ไว้ step touch ไว้ สามรอบสุดท้ายครับ สามรอบสุดท้าย พร้อมครับ แข็งแรงไปพร้อมกันครับ easy tap walk three knee ถอยหลังครับ step kick L ยืดอก วางซ้าย baby mambo หมุนได้หมุนหมุนไม่ได้ย่ำ easy tap walk three knee เข่าสูง kick L baby ขวาหมุนได้หมุนหมุนไม่ได้ย่ำเท้าเหมือนครู easy มา walk three knee เดินเดินเดินยก step kick L baby mambo ครับ สู้ๆ go มา เดิน kick L baby mambo ครับ ไปต่อนะ easy tap walk three knee แต่อย่าลอยเวลาเต้น step kick L ครับ baby mambo อีกครึ่งหนึ่งครับ easy tap walk three knee kick L baby mambo ครับ โอเค step touch ฮู้ ง่ายไหมครับ ผมเชื่อว่ายังอยากเต้นอยู่ ขออีกสองรอบนะ ใส่แรงแข็งแรงไว้ครับ step touch ครับ สองรอบสุดท้ายครับ วันนี้ทุกคนยอดเยี่ยมมากๆเต้นหลุดเต้นลืมช่างมันไม่เป็นไร เคลื่อนไหวไปพร้อมกันพร้อมครับ easy ขวา tap walk three knee step kick L baby mambo ครับ ไปต่อครับ easy ซ้าย tap walk three knee step kick ครับ มาเร็ว รอบสุดท้ายครับ easy ขวามา tap walk ขวา ยกเข่า step kick L kick L baby ครับ อีกครึ่งเดียว one two three go walk three knee Step kick L มา baby ครับถ้าจบขอหมุนหน่อย มาโอเค เวียนหัวไหมฮะยอดเยี่ยมมากตบมือด้วยตัวเองดังๆโอเคครับมาเดี๋ยวเรามายืดกล้ามเนื้อกันนิดนึงครับ กางแขนเช่นเดิมครับทุกคนครับ ย่อเข่าหายใจเข้าครับ แล้วเป่าออก หายใจเข้า แล้วเป่าออก หายใจเข้า เป่าออกยาวๆโอเคเป่าออกครับ เยี่ยมมากครับกางแขนออกครับเอียงตัวเบาๆค้างไว้หายใจนุ่มนวลครับ วันนี้บล็อกง่ายนะครับไม่ยากเต้นตามได้สบายอย่าลืมเต้นให้เป็นประจำนะครับอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งครับ แขนตึง หายใจเบาๆค้างไว้ โอเคครับมือประสานครับก้มตัวดันสะโพกไปด้านหลังครับยืดขาตึง ค้างนิ่ง หายใจเบาๆนะ โอเคครับทุกคนครับย่อเข่าบิดไหล่บิดเอวครับบิดลำตัวนิดนึงให้รู้ตึงช่วงลำตัวนะครับ โอเคครับขออีกข้างหนึ่ง ค้างไว้ โอเคครับกระดกปลายเท้าด้านขวาขึ้นครับ โฮนิ่งยกปลายเท้าสูงๆ ให้ตึงตลอดแนวขานะครับ โอเคครับสลับด้านครับ กระดกปลายเท้าสูงๆครับ หายใจนุ่มนวลสบายๆ โอเคครับยืดต้นขาด้านหน้าครับ เหงื่อชุ่มเลย โอเคขออีกข้างหนึ่งครับ ยืดอกหลังตรงดึงให้ตึงครับ โอเคหมุนไหล่หน่อยยอดเยี่ยมมากๆครับก็เช่นเดิมนะครับจบไปแล้วสำหรับ อี พี ที่หกสิบห้าบล็อกพื้นฐานนะครับสามสิบสองจังหวะที่ทุกคนเต้นตามได้ง่ายมากๆเลยนะครับอย่าลืมฝึกสลับสลับกันไปนะครับสำหรับท่านที่เริ่มต้นเต้นใหม่อาจจะเลือกเต้นเป็นแบบรวมท่าพื้นฐานนะครับสลับคู่กับเต้นบล็อกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วทุกคนก็จะสนุกสนานกับการออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิกนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ Fit Today Studio by ครูทีแล้วก็ช่อง Aerobic ครูทีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับบ๊ายบายครับ